นะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ อยู่นี่
ร้านไทยนิยมความสวยธรรมชาติ
ไทยนิยมคามสวยธรรมชาตินะครับตอนนี้อยู่ที่ ร้านผ้าคามมาทำอะไรกันเอ่ย ป้าเขามาทำอะไรถามมาเลย
อากาศนะทำเตาทำอย่างที่นะ
ผ้าคามมีแต่ผ้าสวยๆเนาะ
ทางเตายอมคือ
ผ้าพันคอสวยๆนั้นเลย
แต่มัน
ร้านเนี่ยมันอยู่แพงพ่ออยู่
บ่ ถ้าย่อจะเป็นนอก ถ้าเป็นนอกแล้วในเมืองผมมีคนในเมืองยอมแพงตัวละ100คุณ
นี่
ตัวละ100นี่คือกับ 80 บาท
อยากให้เจ้ามาขายอยู่บ้านกกอก
เออ
จ้า
ถ้าจะได้เรามีการอากาศด้วยก็
ผ้าคามมีแต่ผ้าสวยๆนะครับ
เขาจัดการมันเลย
ป้ามาดูผ้าคาม
อีก
จ้า จ้า ลูกค้าเนี่ย
อันนี้พ่อแม่เป็นเจ็บเขา
ไม่รู้จะเอาไปก่อนตัวต้องหาแบบไง เออ เพราะเราเป็น ผ่านทกสต้องหูว่าหมองไหน ที่ไปเกี่ยวกับแบบนี้
เจ้ามาอย่างป่ะ
หืม
เจ้ามาอย่าง
ปักสกรีน
มาหา
รับปัก
เสื้อขาย
มาหาเสื้อผ้า
พี่ปัก
โอ้เสื้อไปปักซื้อ
สีน้ำตาล เอาไรกับรถในบอก
อันราคาเนี่ยเลย เมื่อวาน
อันนี้ไทยนิยม คามสวยนะครับใครสนใจก็มาแวะดูได้นะครับมีแต่ผ้าสวยๆผ้าคามสวยๆทั้งนั้นเลย
ว่าเอา อันนี้ไม่ได้พาย่อมด้วยค่ะ ย่อมเปิดใหม่เป็นบอลเจ๊ค่ะซีนี่เป็นบอล
แกน
เริ่ม มันจะเอาไปเสียน้ำตาล
อันนี้ผ้า
เดี๋ยวได้เอา
อันนี้เขาจะเอาย้อมเพื่อนไทยบ้านเพิ่นย้อมเลยบ่ครับผมผ้าโอ้ย้อมมือ
ยอมครับยอมเป็นหมอครับ
ย้อมมือ
ยอมมือ
บ่ได้ใส่เครื่องอุตสาหกรรมเนาะ
บอครับ
โอ้ย้อมมือแบบธรรมชาติเลยเนาะ
ยอมเป็นข้าม ครับ
ใส่สีธรรมชาติย้อม
พี่จะเบอร์แก้วเนาะ
ใส่ถุงมือ
อันนี้กับเปลือกไม้ อันนี้สีเปลือกไม้มาปะ
แม่น
โอ้แต่ห้าตัว
โอ้ โอ้เซ่เซ่เซ่
ตัวนี้เต็ม
ใช่ครับ
นี่เข้าวิ่งเต็ม
อันนี้สีฟ้าๆนี่มันย้อมมาจากอะไรครับเนี่ย สีฟ้า
ตัวนี้วะ
ครับผม
ภาษาหมู่บ้านเนี่ยให้ดู
ขึ้นย้อมงามแท้
นะตัวละครหมู่บ้านนี่
ตัวนี้มันเป็น ตัว
บ่แม่น
ไปหลังบ่
อันนี้บ่แม่นสกรีนบ่ครับเป็นย้อมเลยมันครับ
โอเคโอเค
เป็นยอมครับ
ไปหลังเก้า
อ๋อ
สกินเขา
เองหมู่บ้านนี่เนาะ
บริยมเขาไม่จะปักเอา
อ๋อครับผม
แม่ว่า
ไม่จะปัก
พูดแล้วว่าให้ไปใช้
อ๋อ อ๋อโอเค
เขาให้กระชาติ
โอเคครับโอเคครับ ของงานกาชาดเราจะไปเอาป้ายก่อนแล้ว
ไปก่อน
ตัวนี้เอาแต่เสื้อยืดอย่างเดียวครับ
ครับผม
แม่จะเรื่องไปเบิ่งกระเป๋าน้ำเพลิน
ถ้าผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ป้าเลือกดูเสื้อ
มาถามว่าไอ้ พวกเหนือ
ย้อมคามนะครับผ้าย้อมคามสวยๆนะครับจากถนนสกล
ราคา
ถนนผ้าคามสกลนครนะครับร้านนี่ไทยนิยมคามสวยนะครับผม เป็นร้านที่เคย ให้ชุดเดินแบบของป้าในงานผ้าคามของสกลนครนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ